ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะฮะ Chagold นะฮะวันนี้ อ้าว ไหนๆก็เป็นเกมเก่าแล้วก็ใช้ชื่อเก่าดูบ้างนะฮะ ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม อย่างที่เห็นนะฮะเกมนี้นะฮะ <laughs> เกมนี้เป็นเกมที่ผมไม่ได้เล่นมาประมาณ หลายปีมากครับ หลายปีมาก ถ้าจะให้ผมเล่านี่คือนานมาก คือผมเคยเล่นสมัยตอนที่ผมยังเรียนอยู่ฮะ ตอนนี้ผมไม่ได้เรียนแล้วอะไรเงี้ยแต่แบบคือแบบ เดี๋ยวผมกำลังงงไปหมดแล้ว อันนี้คือตัวอะไร อันนี้คือตัวอะไร มันมีตัวเช่าด้วยเหรอเดี๋ยวนี้ <laughs> มีตัวเช่าด้วยเหรอ เอาเป็นว่าเราลองใช้ลิลิตดูแล้วก็ สมบัติอันใหม่ๆทั้งนั้นเลยฮะ อีกอันนึงสามารถใส่ได้ เป็นอันนี้แล้วกันเพิ่งได้มา มันคืออะไรก็ไม่รู้ อ้าว คือผมทำอะไรอ่ะ เอาเป็นว่าเราจะลองใช้แค่นี้ก่อนฮะ เพราะว่าผมไม่มีของใส่เลย <laughs> เริ่มเลย แข่งเดียว ไป let's go บอกเลย ผมไม่กลัว บอกเลยว่าผมไม่กลัว เล่นได้กี่คนเนี่ย เดี๋ยว 1 2 3 4 6 คนเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อก่อนผมจำได้ว่ามันเล่นได้แค่4คนไม่ใช่เหรอ ทำไมมันมี6คนเลยอะ <laughs> เดี๋ยวก่อน เอาว่ะ มาแล้ว เคยกลัวปะล่ะ
ยินดีต้อนรับสู่แผน
มันคือด่านอะไรอะ เดี๋ยวก่อน นี่มันเกมอะไรเนี่ย
ดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
<laughs> มี top ด้วย มีเลน top เลนอะไรด้วย ไหนดูสิ
เย้ ได้เล่นเป็น
เราคนแรกบอกเลย ว่าผมอยู่ top lane ผม top lane ผมเป็นแท้ง
ฉันแล้ว
ผมจะไปเก็บของ ผมต้องโยนลูกเต๋า เอาให้ได้10 12
12
อย่างเงี้ยล่ะ ผมได้การ์ด ผมได้การ์ดมากๆ การ์ดอะไร
ฉันแล้ว
มันคือการ์ดอะไรไม่รู้ ผม double ไปอีก double ไปอีก double ไปอีก9ทำไมผมไปทางนั้น อ๋อ มันกลับหลัง ผมสร้างเมืองให้หมดเลย ผมได้ landmark ด้วย landmark ก็ไม่แย่แล้ว ผมไปต่อได้12 12 ผมได้การ์ด ผมกลับไปที่เดิมแล้วผมได้เงิน แล้วผมก็ได้การ์ดกลับไปเกาะร้าง ผมไปเกาะร้าง แล้วผมไปเกาะร้างทำไมวะ
ตาฉันแล้ว
โอเค ผมจะทอย double ออกมา แต่มันไม่ออก แล้วผมลงเกาะร้างทำไมวะ
12
<laughs> อะไรวะ อะไรของผมเนี่ย
3
เอาว่ะคือเขาจะชนะเรา
ตาฉันแล้ว
ไม่มีวันซะหรอกนาย ไม่มีวันเราจ่ายตังค์ออกเลยแล้วกัน ได้ 4ว่ะ
4
B คืออะไร B คือการ
เลือกฟังก์ชันพิเศษ
ยึดครอง
เลือกพื้นที่ที่จะยึดครอง
ทางนี้แล้วกัน โอเค ผมยึดครองได้แล้ว เขาทำอะไรต่อเขาไป10เขาไป10กับเมืองตัวเองแล้วเขาสร้างแลนด์มาร์ค
10 แลนด์มาร์ค
แล้วเขาก็สร้างหลุมดำ แล้วเขามีดูดผมหรือเปล่าเขาไม่มีดูดผมเพราะฉะนั้นแล้วผมจะไป
ตาฉันแล้ว
สักประมาณ
4
4ผมได้อะไร4ผมได้เมืองเขา ผมไม่เสียตังค์ด้วยผมซื้อเมืองเขาผมสร้างแลนด์มาร์ค
ยึดเมืองได้แล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เขามาลงที่เมืองผม
ตาฉันแล้ว
แล้วเขาก็ติดกักขังครับผมณจุดนี้ผมกำลังไปที่11ผมไปที่เมืองตัวเองผมได้ตังค์เพิ่มแล้วผมก็
ฟังก์ชันพิเศษ
ยึดครองเหมือนเดิม
พื้นที่ที่จะยึด
ยึดครองตรงนี้ ผมยึดครองได้3จุดแล้วบอกเลยว่าผมชนะแน่นอน ผมชนะแน่นอนเขาออกมาไม่ได้เขาเสียตังค์อ่ะ
6
เขาขายเมืองแล้วเขาฉันโอ้โห อะไรเนี่ยคือมัด แตกไปแล้วครับ1คนล้มละลายไปแล้ว1เอาว่ะ เหลือผม ต้องรอ ผมต้องรอเทอมผม
กำลังเคลื่อนย้ายไป
ไปมิดแล้วกัน ผมจะไปมิดผมจะไปฆ่าทุกคนอ้าวเดี๋ยวผมไปมิดทำไมวะเดี๋ยวนะ ผมน่าจะไป
3อย่าเอาเมืองฉันไปสร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวลองดูก่อนนะฮะคือผมก็เล่นไม่เป็นหรอก ผมมา mid lane แล้วทุกคน ตรงนี้ยืนยัน
ตาฉันแล้ว
เป็นของเรา <laughs> ฮ่าฮ่าแล้วเราก็ไปต่อ
Double
ได้2ว่ะ2ผมโดนเมืองผมใช้การ์ดป้องกันเขาฉีกผมไม่ได้ผมไปต่อ2ผมโดนเมืองอีกแล้วทีนี้ผมใช้การ์ดไม่ได้ผมเลยไปต่อ
ใช้ได้นะ 2 8
ผมไปต่อ8ผมไม่มีตังค์ซื้อเมืองหรือเปล่า ผมมีตังค์ซื้อเมืองผมซื้อแค่นี้พอโอเค เขามาที่10 เขามาที่10เขามาอยู่ใกล้ๆผมแต่ว่าเขาติดสมบัติอะไรก็ไม่รู้เขาก็เลยก็
10
double 4 double 4แล้วเขาโดนสมบัติของผมแล้วโดนกักขังกลายเป็นว่าผมได้ตังค์
2
เขาไป2แล้วเขาก็ต้องเสียตังค์อีกทีหนึ่งเพราะว่าเขาโดนกักขังว่ะ เป็นไงล่ะผมรวยเขาไป
สร้างแลนด์มาร์ค
คนนั้นเขา 2ครับเขาสร้างอัตโนมัติเขาได้หลุมดำเขาได้อะไรเต็มไปหมดเลยอะไรก็ไม่รู้ผมตามไม่ทันแล้วเขาไปที่มิดทีนี้ผมก็จะไปที่10แต่ผมได้2ว่ะ
7 2
พอผมได้2ปุ๊บผมเข้าเมืองตัวเองผมดูดมีคนอยู่ใกล้ๆไหมไม่มีนี่ว่าคนมันล้มละลายไปแล้วเพราะฉะนั้นแล้วผมไปอีกประมาณ2 2อีกแล้ว2ผมโดนเมืองเขาสิ
แล้ว
แล้วผมก็ไปอีกทีนึง ไปอีก2 2เพราะ
2
2อะไรนักหนาวะโอเคผมสามารถวาร์ปได้แต่ผมวาร์ปไปไหนไม่ได้เลยผมกลับมาตรงนี้แล้วกัน
โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ
แล้วผมก็ เคลื่อนย้าย
เลือกพื้นที่ที่จะ
ผมเคลื่อนย้ายตรงนี้
ไม่นะ
แล้วผมก็ไปลงเมืองเขาทำไมก็ไม่รู้
4
เคลื่อนย้ายมันคือการวาร์ปเหรอที่ผมให้เงินเขานั้นเนี่ยผมต่อให้เขาไงคือผมต่อให้เขามากๆคือถ้าเกิดเขาแบบ
6 4
โดนผมแบบ
Double 12
เคลื่อนย้ายใกล้ๆเดี๋ยว ผมแบบดูดเขาแล้วเขาตายอีกไง ผมก็เลยแบบยอมให้หน่อยแล้วกันอะ ผมออก2ว่ะ ผมออก2ผมดูดแล้วเขาหายไปไหนแล้วคนนั้นอ่ะ ว่ะเขาหายไปไหนวะ
6
เขามาที่เมืองผมเขาโดนกักขังอีกแล้วว่ะ พวกนายนี่มัน
9
ใช้ไม่ได้จริงๆนะ ฉันจะต้องสร้างเมืองอย่างนี้แล้วโอเค
5
ถ้าโดนเมืองฉันอีกแล้วเหรอเสียตังค์ไปอีกสิ นายสู้ฉันไม่ได้หรอกฉันมี50 ล้านแล้ว โอ้ยโดนหลุมดำโอ้ยลงเมืองตัวเองนี่นะโอเคได้อยู่
แล้ว
ไปต่อ โอเคได้10อะนะ แหม
ตาฉันแล้ว
อย่า double พอโอเค
3
ได้มิดนะฮะได้ตังค์อีกแล้วอ่ะ
ว่าเขา
บอกเลยว่า
Double
เดี๋ยวนะนั่นมันเกาะร้างใช่ไหม
2
ลงเกาะร้างอีกแล้วอ่ะ
เมืองถูกยึดไปแล้ว
โดนเมืองยึดด้วยโอ้โหเอาเสียตังค์ให้
5 ยอด
ออกตีมีรวยมีรวยคืออะไรวะ มีตังค์เยอะครับ ผมให้ตังค์เขาอีกเดี๋ยวเขาจะได้ มีตังค์ทำทุน เขามีแค่16 ล้านเองฮะผมให้เขาไป นี่ไง ผมสร้างเมืองตรงนี้เลยไงผมยึดเมืองเขาสุดๆยึดเมืองเขาแล้วสร้างแลนด์มาร์กไงเป็นไงนี่คือแผนของผมผมไปอีก10ผมไปอีก10ผมสร้างเมืองตรงนั้นไง ผมสร้างเมืองปุ๊บแล้วผมไปอีก 12ไอ้บ้าติดโอ้โห มันจะ double อะไรเยอะแยะวะ <laughs> ขยัน double จริงๆเลยเสียตังค์ให้ผมดิครับต่อไปเขาออกมาปุ๊บเขาก็ต้องเสียตังค์ให้ผมอีกรอบนึงครับตอนนี้เขาเหลือตังค์แค่6 ล้านถ้าเกิดเขาลงเมืองผมเขาตายแต่ว่าเขาลงเมืองตัวเองเพราะฉะนั้นแล้วผมจะไปที่เมืองของผม ผมไปที่ตรงนี้แล้วผมสร้าง ผมใกล้จะชนะแล้วแต่ว่าเขาไปต่อแล้วเขาก็ลงเมืองตัวเองเขาโชคดีเหลือเกินเขาลงเมืองตัวเองอีกแล้วเขาโชคดีมากๆเพราะฉะนั้นแล้วผมจะไปที่
Double 12
ไหนวะที่เมืองตัวเองครับแล้วผมก็จะดูดเขาอ้าวไม่ติด ไม่เป็นไรผมจะไปต่อที่
2
2ปุ๊บทีนี้
โปรดเลือก
เราจะเคลื่อนย้าย
พื้นที่
ไปตรงนี้
ย้าย
แล้วก็ต้องดูดเขา เสร็จแล้วเขาก็จะโดน ผมกักขัง
เย้
ผมไม่มีฉีกการ์ดเอาว่ะ ต่อไปผมจะไปต่อที่12ผมไปที่มิด
12
บังคับเคลื่อนย้าย
ฉันแล้ว
เอาว่ะ
เขา
ผมไป double 2อีกแล้วทำไมผม double เยอะจังวะ ทีนี้ผมไม่ติดอะไรผมไปตรงนี้ปุ๊บแล้วผมก็เคลื่อนย้ายแล้วผมก็ไปตรงนี้อีกทีนึงแล้วผมก็สร้าง landmark ว่ะ เขาจะได้ไม่เอาเมืองผมได้ เขา double 2ว่ะเขาโดนผมแน่ๆเขากำลังขายเมืองแล้วเขาก็ล้มละลายว่ะผมชนะแล้วคูณ2ว้าว เอาว่ะ ผมโคตรเก่งเลยว่ะกลับมาผมก็ชนะเลยอ่ะ เค เอาว่ะเราเจอตัวละครอะไรก็ไม่รู้มากมายไปหมดเลยฮะตอนนี้ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เรากำลังที่จะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เลือกการ์ดตัวเองแต่ว่าได้เล่นเป็นคนที่2ไม่เป็นไร ผมมีการ์ด เอาว่ะเขา10ว่ะเขา10มาตรงนี้ว่ะเขาสร้างเมืองแต่ว่าเขาไม่ double เพราะฉะนั้นแล้วผมจะ double 10ผม double 10เสร็จแล้วผมไปที่เมืองนี้แล้วผมสร้างไปเลยแล้วผม double อีกทีหนึ่ง double 10 9แล้วกันโอเคทีนี้ผมเคลื่อนย้ายผมจะไปสร้างเมืองมากๆโอเคผมสร้างเมืองได้ landmark 1อันแล้วเขาว่ากันว่าเกมนี้ถ้าได้ landmark ก่อนคนนั้นจะได้เปรียบครับผมณจุดนี้ผมก็เลยต้องได้ landmark ก่อนตอนนี้ผมจะไปเก็บไข่มุก ซึ่งไข่มุกมันอยู่ที่1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณ12ฮะ เขาจะบินไปเขาบินไปที่เมืองของเขาแล้วเขาก็สร้างเมืองมากๆผมจะไป ที่12ผมยังไม่ได้ผมเกิน ไม่เป็นไรผมเกินก็ดีกว่าผมหัวล้านไม่มี ผม เอาว่ะ ผมสร้างเมืองอีกรอบผมไม่กลัวการเขาซื้อเมืองของผมเพราะเขาทอยไม่ค่อยจะโดนเมืองของผมสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นแล้ว เอาว่ะเขากลับไปที่เมืองของเขา มันคือเกาะร้างสินะตรงนั้นโอเคผมไปที่10ว่ะที่10มันอยู่ตรงไหนอยู่ข้างๆเมืองของเขาผมจะสร้างแค่ตรงนี้ เขาได้9อ่ะผมไปต่อผมไปต่อผมไปที่9ผมไปที่9ผมได้เมืองของผมมา ผมได้เมืองของผมมาเป็นแลนด์มาร์คแล้วเขาก็มาที่เมืองของผมใช่ไหมไม่ใช่เขาไปเมืองของตัวเองเขามีดูดหรือเปล่าเขาไม่มีดูดนั่นคือการ์ดทองคืออะไรกันผมอยากไปลงการ์ดทองเหลือเกินแต่ว่าผมไปลงเมืองเขาซะงั้นน่ะโถ่เอ้ยโอ้โหโอ้โหโดนกักขังโอ้โห ผมเดินอีกรอบนึง เอาว่ะ2ผมเสียเงินเท่าไหร่เนี่ย34 ล้านโอเคผมมีการ์ดนางฟ้าไม่เป็นไรครับตั้งจุดนี้ผมกลับไปที่เมืองร้างอย่างนั้นเหรอผมได้เงินค่าประกันตัว เอาว่ะเขาโดนเมืองผมว่ะแล้วเขาก็ต้องเสียตังค์ให้ผมอีก จัดไป นายให้นายเราเสียตังค์ให้นายนายก็ต้องเสียตังค์ให้เราอ่ะ เอาวะดิ เอาดิ9อ่ะเขาได้ไข่มุกไปแล้วอ่ะคือผมอยากได้ไข่มุกมากๆเขาไข่มุกไปแล้วเขาเอาเมืองผมไปหมดเลยเดี๋ยวก่อน โอ้ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ผม double ว่ะผม double กลับไปที่เมืองของผมแล้วผมก็ดูดอากาศนี่แหละแม่งเอ้ย ทีนี้ผมไปต่อ ที่9 9ผมได้ตรงนี้ ยึดครองผมยึดครองเลยตรงนี้ยึดครองไปเลยมันเป็นของผมแล้ว เอาว่ะสีแดง
ศัตรูเข้าร่วมแล้ว
ศัตรูเข้ามาอีกแล้วเหรอ ก็มาดิครับ กี่คนก็มาเหอะ บอกเลยผมไม่กลัว เอาว่ะมันคือการทลายเมืองว่ะ อย่างน้อยผมมี landmark อันนึงว่ะ ทุกคน แล้วเขาก็ลง landmark ผมด้วย <laughs> เขากำลังขายเขาล้มละลายไปแล้ว1คนว่ะเขาได้ให้ตังค์ให้ผมก่อนล้มละลายด้วยเป็นไงล่ะโหสบายเลยตอนนี้ผมกำลังจะไปที่เมืองของผม ไปที่เมืองของผมผมได้10ผมได้10เพราะฉะนั้นแล้วผมจะสร้างแค่นี้พอ ผมไม่อยากให้เขาได้ landmark นี่ไงผมว่าแล้วเขาจะต้องได้ landmark ผมอย่างแน่นอน เขากำลังที่จะซื้อเมืองผมต่อแล้วเขาจะสร้าง landmark เขาสร้างได้หรือเปล่าเขาสร้างไม่ได้ครับเพราะว่าเขายังไม่มีพอ ตอนคนนั้นก็เสียตังค์ให้แล้วครับตอนนี้เขาล้มละลายหรือเปล่านะล้มละลายไม่ล้มละลายนี่หว่าตอนนี้ผมกลับไปที่เมืองตัวเองอีกแล้วครับ กลับไปทำไมที่เมืองตัวเองบ่อยๆเนี่ยคนก็อยู่ใกล้ๆไม่มีเลย ให้ตายสิ เอาว่ะตอนนี้เขา double 12มาได้การ์ดแต่ตอนที่ได้การ์ดทองเขาไม่ได้ได้เอาเขาสุ่มได้การ์ดทองไต้ฝุ่นว่ะแต่ว่าเมืองผมไม่สามารถโดนไต้ฝุ่นได้หรือได้หรือโดนได้วะ ไม่ได้ดิมันเป็นต้องไม่ใช่ landmark นี่เนาะ เอาว่ะเขาสร้าง landmark อีกแล้วตอนนี้3ว่ะ ผมจะต้องไปยึดที่เมืองเลข7อ้าว กดไม่ถึง เอาว่ะตรงนี้ผมจะไม่ให้เขา landmark เพราะฉะนั้นผมจะสร้างอย่างนี้ฮะ
เสี่ยงดวง
เอาล่ะตึงละเกมนี้ตึงละเกมนี้ตึงละ ตึงสุดๆตึงสุดสุดสุดๆ3ว่ะผมโดน4ล้าน กลายเป็น7ล้านแล้วผมออกจากฟองน้ำกี่บาทวะเนี่ย ผมไม่มีการนั่งฟ้าด้วยอ่ะ โอ้ยผมจะโดนแล้ว เท่าไหร่เนี่ย โห14ล้าน ได้การนั่งฟ้าอีกเหรอ ทำไมเรา โดนไปดิขอตังค์หน่อย เอาสัก3แล้วกัน
4
รู้สึกจะบอกว่า 3นะ
เสี่ยงดวง เลือกเมืองที่จะโจมตีเลย
นี่แล้วกัน8 ล้าน โอเค ใช้การนางฟ้าป้องกันด้วย
8ตาฉันแล้ว
เอ็งจะดื้อเถื่อนเกินไปแล้ว ขอ12โอเคขอบคุณครับ
12
ไม่12กูตายแน่เมื่อกี้นี้
ตาฉันแล้ว
เอาว่ะ ทีนี้ เราจะต้องไปสักประมาณ
7
7 7ก็ได้7ก็มีเมืองอยู่ มา
3
3เหรอ เข้าเมืองตัวเอง
ตาฉันแล้ว
ทีนี้ผมจะทำการ2 2
7
2 บวก 5
ไม่นะ
<laughs> โอ้ยเสียตังค์อีกแล้วอ่ะโอ้ยดีนะไม่โดนกักขังเฮ้ยเขามีดู
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่มี เอาว่ะ 2อย่าโดนอีกแล้วโอ้โหโดนกักขังด้วยตายตายกูตายแน่ๆเลยตายแน่ๆเลยโอ้โห
double 2 2
กู้เงินก่อน
ไม่นะ
ไม่เราจะไม่ยอมแพ้เราจะไม่ยอมแพ้เราไม่ยอมแพ้มากๆขอยึดเมืองละกัน
9 พิเศษ
ยึด ครอง
โปรดเลือกพื้นที่ที่จะยึดครอง
ตรงนี้ละกันมา ผมได้2 จุดละบอกเลยถึงผมจะไม่มีตังค์ก็เถอะ
3
ขอตังค์หน่อยครับ อ้าว
เมืองถูกยึดไปแล้ว 10
เอาว่ะผมกลับไปที่เมืองตัวเองว่ะผมได้ตังค์หรือเปล่าผมสร้างแลนด์มาร์คเรียบร้อย มาที่เมืองผมมาที่เมืองผม
ดวง
มาเที่ยวที่เมืองผม
สร้างแลนด์มาร์ค
หน่อยแน่7โอเค 12ก็ยังดี
12 โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ
เคลื่อนย้ายว่ะผมจะเคลื่อนย้ายไปตรงนี้มาดิมาดิ
พื้นที่
มีการ์ดป้องกันอีก แย่ที่สุด โอเค
Double
12กูตาย
ตาฉันแล้ว
อ้าว โอเค
4
4ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไม่นะ
ได้เงินไปดีแม่งเอ้ย
ตาฉันแล้ว
ว่าแต่ผมเอาคุกกี้มาผมไม่ได้ใช้เลยนี่หว่า
9
เอามาทำไมวะ เอาไปเอาเงินฮะไปเอาเงินตอนนี้
ผ่อน
เอาว่ะเกมกำลังตึงเครียดมากๆ7ว่ะเขาได้แลนด์มาร์คอีกแล้วอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เขาจะชนะแล้วอ่ะคือผมตายแน่ๆเลยว่ะผมขอการ์ดนางฟ้าหน่อย
3 เสี่ยงดวง
ย้ายไปพื้นที่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ กลับไปที่เดิมโอเค เคลื่อนย้ายลูกเต๋าฝ่ายตรงข้ามเหรอเอาสัก
Double 12
12กลับไปที่เดิมอ่ะ
7
7เหรอ
ตาฉันแล้ว
ผมอยากได้7เหมือนกัน
5
ขอบคุณครับ
เสี่ยงดวง
กลับไปที่นี่เนี่ยได้เงิน แล้วก็กลับไปที่นี่ สร้างเมือง อย่ามาเอาเมืองเรานะ
ตาฉันแล้ว
อย่ามาเอาเมืองเรานะ คุกกี้เอาว่ะคุกกี้5
3
5 ลบ 2ไง
เสี่ยงดวง
เอาว่ะเราใช้อะไรกับใครไม่ได้อย่านะ
เกือบชนะแล้วเชียว
ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้อง ขอตัวจบเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะก็คือเกมนี้ก็สนุกนะฮะแต่ว่า ด้วยความที่ว่ามันเป็นเกมที่เก่าแล้วเราก็ไม่ได้เล่นมันเนิ่นนานแล้วเราก็ เล่นไม่เป็นฮะ <laughs> พูดตรงๆคือผมเล่นไม่เป็นเลย ก็ได้ประมาณนี้ฮะทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฮะไว้เจอกันคลิปหน้าไม่ว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ เดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยฮะสำหรับวันนี้ see you again บ๊ายบาย